นะคะตอนนี้ทางบริษัทโอบายค่ะได้เปิดโอกาสให้เข้ามาร่วมสร้างรายได้นะคะ
โอ
โดยจะเป็นการโปรโมทเพื่อเพิ่มยอดขายให้กับแบรนด์มือถือยอดนิยมค่ะ
้ โหจริงเหรอคะพี่
คุณลูกค้าสนใจงานไหมคะ
พี่คะ อยากทำงานค่ะอยากทำงานมากค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาต add ไลน์คุณพี่ไว้ด้วยนะคะเพื่อแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ค่ะ
พี่คะพี่พูดได้ไหมคะรายละเอียดงานเป็นแบบไหนคะ
รับฟังนะคะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะคะ
ค่ะรับฟังค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะทางบริษัทโมบายค่ะได้เปิดโอกาสให้เข้าร่วมสร้างรายได้นะคะโดยจะเป็นการโปรโมทเพื่อเพิ่มยอดขายให้กับแบรนด์มือถือยอดนิยมนะคะ
โอ
งานของเราไม่จำกัด้เวลาและสถานที่ค่ะ
โอ
งานของเราไม่มีค่าสมัครและไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะกรุณารับฟังให้จบก่อนนะคะคุณลูกค้าค่ะ
้ ค่ะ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 
ค่ะ งานของเรานะคะเพียงคุณพี่ใช้เวลา 20-30 นาทีต่อวันนะคะก็จะได้รับค่าตอบแทน 300 บาทขึ้นไปเลยตรงนี้ไม่ทราบว่าสนใจไหมคะ
โอ้ได้300 บาททำค่ะพี่ทำค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต add ไลน์ไว้นะคะ
ค่ะพี่
ค่ะที่ใช้ ID ไลน์เบอร์นี้หรือเปล่าคะ
ค่ะพี่ add เลยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวยังไงเราจะติดต่อมาที่รายละเอียดจะได้รายละเอียดนะคะ
พี่คะอย่าพึ่งค่ะ พี่คะพี่คะพี่คะขอถามหน่อยค่ะ
ค่ะ
โตเกียวในกล่องไหมคะเลยนะคะ
เอาค่ะเอาค่ะเอา
อุ๊ย
รถคิตตี้ค่ะ
เอารถอะไรนะคะ
เอารถคิตตี้ค่ะ
อ๋อได้เลยค่ะรถสคริปปี้เดี๋ยวจะส่งให้เลยค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เซ็นเตอร์ป่วนอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือเบอร์เนี้ยจริงๆเขาโทรมาหลายสายแต่ว่าจนโอลิฟได้รับสายแล้วเขาก็โทรมาแต่ว่าเขาไม่ได้โทรมาแบบจากสำนักงานอะไรแล้วนะคะตอนนี้คือแก๊งนี้คือเปลี่ยน
เป็นแก๊งแบบใหม่
เป็นแบบใหม่เลยก็คือโทรมาบอกว่าจะหางานให้คนที่รับสายก็คือแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีการขอข้อมูลไปข้อมูลของเราไปก็อย่าหลงเชื่ออย่าให้ไปนะคะแล้วก็มีการคุยกันว่าแบบว่า
แต่เห็นน้องโอลิฟมีวิธีจัดการเหรอคะ
ใช่ค่ะโอลิฟก็เลยไม่ตอนแรกคือด้วยความที่เขาบอกอยากหางานโอลิฟก็เลยบอกว่างานอะไรคะเขาก็มีการบอกว่าให้บอกข้อมูลส่วนตัว add ลง add ไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มากกว่า300 บาทต่อวันโอ้ทุกคนอย่าหลงเชื่อนะคะแล้วตอนจบโอลิฟก็เลยถามพี่เขาไปว่าโตเกียวในกล่องไหมคะพี่เขาทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาก็รีบตอบกลับมาเลยว่า เอารถสคิปปี้ค่ะ
แสดงว่าเขาเป็น FC หรือเปล่าคะเนี่ย
สรุปกลายเป็นว่าคือมีแก๊งใหม่เข้ามาเป็นอะไรที่แบบ ทุกคนต้องระวังนะคะ แบบถ้าเป็นเด็กเลยหรือถ้าเป็นแบบคนอายุสูงอายุไปเลยรับสายอาจจะหลงเชื่อ คิดว่าจะได้งานได้เงินจากตรงนี้จริงๆค่ะ
แล้วอัปเดตหน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะกำลังจะทำอะไรผ่าตัดหูเรียบร้อยจะทำอะไรคะเร็วๆนี้
ใช่ ตอนนี้ก็อลิฟก็ ทำหูกางให้หายกางแล้วตอนนี้ค่ะ แล้วก็
นี่โชว์หน่อย
ทำนมไปแล้วให้หาย ให้นมหายเล็กให้นมใหญ่หูก็หายกางกับเซนจูรี่ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีการอาจจะแก้จมูกให้มันแบบพุ่งหรือคางหรือแก้มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบ
แล้วได้คลินิกหรือยังคะ
ใช่แล้วก็มีฟันด้วย
เห็นล่าสุดไปเรียนถึงกับเรียนเดินแบบจะรับมงเหรอคะ19นี้ได้ข่าว
ใช่ ค่ะ ก็ไปเรียนจาก
มงจะลงไหมคะคิด
ว่า โอลิฟบุคลิกไม่ค่อยดีด้วยและทางโปรเจกต์เขาก็เหมือนมีการสอนเราว่า เราต้องเดินเพราะเราเป็นนางงามแล้วนะคะตอนนี้
แล้วคิดว่ามงจะลงไหมคะวันนี้หรือว่า
เราก็แบบ
จะลงมง
หวังลึกๆเพราะลึกๆความฝันหนึ่งของเราก็อยากจะแบบเป็นนางงามอ่ะเป็นคนสวยๆกับเขาบ้างค่ะ
ค่ะมีอะไรจะฝากไหมคะ
ค่ะมีอะไรจะฝากไหมคะก็ โตเกียวในกรอบไหมคะอร่อยนะ และสุดท้ายนี้ฝากเพลงด้วยนะคะ เธอมากับผัวค่ะที่อลิฟร้องเองแล้วก็ จ้างงานได้นะคะ หลังจากนี้ขอบคุณค่ะ